ขนมปังมันก็อยู่อย่างเดิมเนาะ
แม่น
มันจะ
บ่มีน้ำมันเข้าไปเลย
บ่มีน้ำมันอมเลยนะครับ
แม่น
โอ้โห
กรอบกรอบได้นานแบบนี้
กรอบนอกนุ่มใน
ปั่นก่อนเลยปั่นให้เบิ่งเลย
ปั่นแล้วเนี่ยทุกคน เครื่องเงียบกว่าเดิมเยอะ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมพามาอีกครั้งนะครับ ครั้งที่3ในรอบ3ปีนะ ปีหนึ่งผมจะมาครั้งหนึ่งนะครับ ทุกปีจะมาดูการพัฒนาของร้านนี้นะครับ เป็นร้าน เขาเรียกว่าข้าวจี่ทอดหน้าหมูนะครับ หรือว่าบางทีผมจะเรียกข้าวจี่หน้าหมูทอดนะ ข้าวจี่ทอดหน้าหมูก็คืออันเนี้ย โอ้มียิงอันนี้ด้วยใช่ไหมวัดอุณหภูมิ
แม่นครับ
อ๋อ อันนี้ก็มีเนาะ
ครับตัวนี้ก็มี
มันบ่คือกันเนาะ
แม่นบ่คือกัน
อ๋อ
มันบ่ตรงกันปานใด
อันนี้จะชัวร์กว่าใช่ไหม
แม่นชัวร์กว่าตัวนี้ไป
อ๋อ
เวลาเราฟ้าวเราขี้เกียจจกออกมาเราก็เบิ่งตัวนี้
อ๋อนะครับ นี่ มาดูกันต่อนะครับ ที่ไทยไม่มีแล้วก็ที่อื่นไม่มีด้วยนะครับ มีแต่ที่ลาวที่ลาวก็มีที่เดียวด้วยนะครับ ข้าวหน้าหมูทอด ใกล้สุกแล้วนะครับ อันนี้เราก็คีบใส่นี่คีบใส่นี่เลยเลย
แม่นครับ ปั่นน้ำมันออก
อ๋อ นี่เป็นเครื่อง สะบัดน้ำมัน น้ำมันเนี่ยเขาจะไหลออกมาจากตรงเนี้ย น้ำมันที่มัน
ไป
ส่วนเกิน
แม่นกำลังเอาออก
เครื่องนี้ซื้อมาจากไทย
มีหน้าอย่างแดง
มีหน้าหมู หมาล่าห้อยหมาล่าห้อยหมูฝอย ห้อยสาลาย
เอา อันเท่าไหร่
ก็7,000
เอา7,000
แม่น
ขายไม่ทันเลยนะไม่มีวางเลยนะครับ
หน้ามาล่า
ต้องรอ
สามก้อน
หมาล่าสามก้อนเนาะด้วย
แล้วจาก
หมาล่าสาม
มีหม่าล่าด้วยนะ
มีหน้าหมูสอง
ตัว
หน้าหมูธรรมดาหม่าล่า
สาลายกับแซ่บเลยเพราะทาโกยากิ
เอาสลายสาม หมาล่าสี่
มี8 อย่าง
เลย
ข้าวจี่ทอดหน้าหมู
ทั้งหมดแปดอย่าง
ทุกอย่างอย่างละ 7,000 กีบเหมือนหมดเลยนะครับ มีหม่าล่ามีวิงแซบพริกเผาหมูฝอยสาหร่ายทอดทาโกยากิ ผงชีส
ก่อนน่าจะเป็นหม้อน้อยๆหน่อยตอนนี้เป็นหม้อใหญ่
อะไรเนี่ยหมักเล่นหมักเล่นนี่ก็คือมะเขือเทศด้วยเหรอ
แม่นครับซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเผ็ดซอสพริกนะครับ นี่ภาษาลาวผมก็อ่านได้นะ เนี่ยเขาจะเอาหมูบดหมูสับหมูอะไรนั่นแหละนะครับแล้วก็ติดมันนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มาทา เขาจะเป็นขนมปังนะขนมปัง คล้ายๆขนมปังฝรั่งเศสนะครับ นี่มาใส่เครื่องสะบัดน้ำมันแบบว่า ไม่มีการอมน้ำมันกันเลยนะ อ๋อเอาไว้ด้านข้างนี้เหรอ เมื่อก่อนเครื่องเก่าเราใส่รวมไปเลยใช่ป่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็ไว้ด้านข้างแบบนี้เหน็บๆไว้
ขนมปังเขาจะบ่มุนเนี่ยต้นมันมุนเนี่ย
อ๋อ
ปันก็เลยปันในเพื่อนไว้
ปั่นแล้วเนี่ยทุกคน เครื่องเงียบกว่าเดิมเยอะ
เอาเรื่องละห้า
โอ้แห้งเลยนะเมื่อกี้ยังดูช่ำๆอยู่แล้ว
เลย มาล่าห้าสไลด์ห้าแม่ เหลืองทองเลยพี่
อันโตสาลายซอสมันเป็นเอาซอสใส่น้ำหลัง มันเพื่อนหลัง
บ่เพื่อนพอซ้อมเฮ็ดอุ่นนะไม่ได้เหนียวอะ
สาลายห้ามาล่าห้า
แม่น
อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นแห่งแรกของลาวนะครับเซเว่นเนี้ยถนนนี้ก็คือถนนสุภานุวงศ์
พี่ ไปดูเขาทำสลาย
อ๋อมีสาหร่ายทำข้างใน
แมนดูก่อน
เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับการทำสาหร่าย เขาเรียกว่าอะไรหน้าสาหร่าย
สลายซอสทาโกยากิ
อ๋อซอสทาโกยากิ
แซ่บเลยพี่
ปีแรกมี2-3หน้า
แมน
ผ่านมา3 ปีมี8หน้าแล้ว
<laughs>
แต่ปีหน้าอีก2เป็น10นะ นี่
คิดไปทำไปครับพี่
คิดไปทำไป
พัฒนาไป
หน้าอะไรขายดีสุดอ่ะ
หน้าหมู
หน้าหมูหน้าดั้งเดิมใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้ใช่ไหมหน้าดั้งเดิม
แมนครับ
ของเขาก็ดี70 พัน
โดยแมน
อะไร
โดยเข้าใจ
เนี่ย
หมาล่าแซ่บเลย
เนี่ยคุณจะ
บ่ได้หึนนะเฮ็ดสูตรใหม่บ่หึนนะ
ไม่หรอ
เออลองชิมแหม บ่หึนเลย
เอา มาได้นะ
เออใส่กล่องก่อน
อะไรนะ
ใส่เพิ่นก่อนแม่เพิ่นเฝ้าเดี๋ยวทายไป เดี๋ยวพี่เพิ่น เอาก่อน
โอ้โห ร้อนๆเลย
<laughs>
แต่ขนมปังมันก็อยู่อย่างเดิมเนาะ
แม่น
มันจะ
บ่มีน้ำมันเข้าไปเลย
บ่มีน้ำมันอมเลยนะครับโอ้โห
แม่น กรอบกรอบได้นานแบบนี้
กรอบนอกนุ่มใน เขาเรียกอะไรเป็นขนมปังฝรั่งเศสใช่ป่ะ
แม่นครับพี่
ที่เป็นแท่งๆยาวๆแล้วเราก็มาตัดมาผ่าครึ่งแล้วก็มาตัด
ใช่ใช่ครับ
ฮะ บ่เอามาได้นะ อะไรนะ
เดี๋ยวก็
สวยงามสวยงาม เอาขึ้นไปก็หมดนะ <laughs> ไม่มีเลยลูกค้าก็รอเลยนะครับคนคนหนึ่งนี่ซื้อแล้วว่าหลายชิ้นเลยนะครับ กินอิ่มนะฮะชิ้นหนึ่ง
อร่อยจริง
อร่อยจริงใช่ไหมลูกค้าบอก นี่ร้านเขาแบบนี้นะ ข้าวจี่ทอดหน้าหมูยุค 90 สะบัดน้ำมัน ก้อนละ 7,000 กีบนี่ อันนี้สาหร่าย
แม่นครับพี่
โอ
ใส่ซอสทาโกยากิ
้ ซอสทาโกยากินุ่มๆฉ่ำๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็ 7,000 เหมือนกัน
แม่น7,000คือกัน
อ๋อราคาเดียว
แม่นราคาเดียวเลย
เพิ่มเติมเท่าไหร่ก็ราคาเดียว โอ้อันนี้ กระบะใส่อะไรนะซอสมาล่า นี่แบบนี้
แซ่บ แซ่บ
วิงแซบมาล่า โอ้ยจอกแก้วนี่มีธงชาติด้วย
วิ่งเมียก็มี
<laughs> อืม